สืบนครบาล รวบตองจักราชลวงเด็ก สิบสาม เวียนเทียน เจ็ดวัน เจ็ดคืน เด็กสาววัย สิบสาม หายตัวออกจากบ้านกว่า เจ็ดวัน เจ็ดคืน ก่อนที่แม่จะตามไปพบในสภาพที่เรียกว่าดูไม่ได้อุทาหรณ์สอนใจ เตือนภัยให้เหล่าผู้ปกครองดูแลบุตรหลาน ท่านให้ดี ฟินแฟนภัยร้ายบนโซเชียล สืบนครบาลไล่ล่าริมทะเลจังหวัดระยอง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสยาม บุญสม รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนพศิลป์ พูลสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.และเจ้าหน้าที่ร่วมกันสืบสวนขยายผลติดตามจับกุม นายวิรัชหรือตองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนาตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการ จ เก้าเจ็ดเก้าทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อหา พรากเด็กและพาเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเพื่อการอนาจารและการกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม จับกุมตัวได้ที่ริมทะเล ซอยโรงปุ๋ย ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง พฤติการกล่าวคือ ดังมีดกรีดใจวินาทีแรกกับภาพเบื้องหน้า ที่ผู้เป็นแม่ได้พบบุตรสาววัย สิบสาม ปี หลังเธอมีปัญหาครอบครัว แล้วหายตัวไปจากที่บ้าน จังหวัดสมุทรปราการนานกว่า เจ็ดวัน เจ็ดคืน ตลอดสัปดาห์ที่ตามมาจนมาพบเธอที่บ้านของหนุ่มแปลกหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ในจังหวัดชลบุรี เด็กสาวสารภาพทั้งน้ำตากับแม่ว่าถูกลวงไปเที่ยวก่อนถูกพาไปล่วงละเมิด แรกเริ่มรู้จักเพียงกับหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ผ่านทางเฟซบุ๊กก่อนสนทนากัน สอง สัปดาห์ กระทั่งเธอหลงรักและถูกชักชวนไปขับรถเล่น เธอเข้าใจว่าหนุ่มก้องจะพาเธอไปขับรถเล่นจริงๆ แต่เดนนรกกลับพาเธอเลี้ยวเข้าโรงแรมม่านรูด ในจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีเพื่อนอีกหนึ่งคนรออยู่ในห้องพักด้วย จากนั้นได้ลงมือกระทำชำเราบริสุทธิ์เธอตลอด เจ็ดวันเจ็ดคืน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท้ายสุดเธอสามารถติดต่อแม่ของเธอได้แล้วมาช่วยพาเธอกลับได้ หลังพาเธอออกมาได้แล้วแม่ของเธอก็พาแจ้งความดำเนินคดีกับเดนนรกทั้งสองรายนี้ทันที โดยต่อมาหลังจากที่ตำรวจได้สืบสวนจนทราบว่าหนึ่งในคนร้ายผู้ที่เป็นคนพาตัวเด็กผู้เสียหายไปไว้ในบ้านพักในจังหวัดชลบุรี และกระทำชำเราตลอดสัปดาห์ คือนายวิรัชหรือตอง ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็ได้หลบหนีไป โดยคดีนี้มารดาของเด็กสาวผู้เสียหายได้ให้เบาะแสและความช่วยเหลือมาที่พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.ให้ช่วยติดตามจับกุมตัวคนร้ายรายนี้หลังการสืบสวนติดตามมากว่าสองสัปดาห์ จนได้เบาะแสว่านายตองหลบหนีไปอยู่ตามแนวชายทะเล ในภาคตะวันออกจึงสั่งการให้สารวัตรแจ๊ะพันตำรวจตรีธันพีรสิทธิ์จุลพิภพ สารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนสาม บก.สสบชน.ได้นำกำลังลงพื้นที่สืบสวนติดตามตัวจนไปพบว่าได้ไปแฝงตัวทำงานอยู่ริมทะเลในมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง หลังนำกำลังไปเฝ้าติดตามจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาช่วงเลิกงาน ได้พบกับนายตองเดินขึ้นมาจากทางชายทะเล จึงได้ควบคุมตัวไว้ทันที ซ้ำอ้างว่าตนติดโรคหนองในมาจากเด็กสาว ในชั้นจับกุมนายวิรัชหรือตองให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าตนเองไม่ทราบว่าเด็กสาวนั้นอายุ สิบสาม ปี ตอนแรกเข้าใจว่าอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี ส่วนที่กระทำชำเราเด็กสาวไปนั้น ตนไม่ได้กระทำพร้อมเพื่อน แต่กระทำหลังจากที่เพื่อนกระทำเสร็จแล้ว โดยเพื่อนที่ชื่อกายเป็นคนล่อลวงเด็กสาวมา ตนเองไม่เกี่ยว แต่หลังจากเพื่อนพามากระทำชำเราที่โรงแรมแล้ว ตนเห็นว่าเด็กสาวมีปัญหากับทางครอบครัวที่บ้าน จึงรับเด็กสาวไปพาข้ามจังหวัดไปอยู่ที่บ้านตนเอง และกระทำชำเราอีก โดยเด็กสาวอยู่ที่บ้านเป็นเวลาเจ็ดวัน ก็มีญาติของเด็กสาวมารับ โดยตลอดเวลาที่เด็กสาวอยู่ที่บ้านตนเอง ไม่ทราบว่าทางครอบครัวของเด็กสาวตามหาอยู่ และที่มีเพศสัมพันธ์กับเด็กสาวตนไม่ได้สวมถุงยางอนามัย จึงทำให้ตนติดหนองในมาจากเด็กสาวอีกด้วย พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.กล่าวว่า ครอบครัวเป็นสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุดของเด็กและเยาวชน เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับเหล่าพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลาย เมื่อสถาบันครอบครัวไม่แข็งแรง จะเปิดโอกาสให้บุตรหลานของท่านอาจตกไปอยู่ในสภาพสถานการณ์เลวร้ายได้ และหากบุตรหลานของท่านตกอยู่ในอันตรายลักษณะนี้ สามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่เพจสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี เรามีเจ้าหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้จะไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์ แต่หากเป็นความเดือดร้อนของประชาชน เราทำทันทีตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังจับกุมขยายผลได้นำตัวพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวน สภ.คลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินคดีต่อไป พี พี News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง เก้าไร่ สามงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยาง ถนนดำ เพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับ